ที่ผมเสียใจอย่างมากก็คือ เวลานี้ไม่มีใครสักคนที่จะสำเนียกรู้ถึงความทุกข์ทรมานที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่พวกเขาถูกฝังกลบลงไปใต้บึงไฟนรกแห่งนี้ ผมอยากจะให้ดวงจิตดวงใดดวงหนึ่งที่เคยถูกฝังกลบในเหตุการณ์ของมหานครแอตแลนติสได้กลับมาเล่าประสบการณ์มีชีวิตอยู่ในบึงไฟแห่งนั้น ให้คนบนโลกของคุณในเวลานี้ได้ฟังว่า เขามีความรู้สึกอย่างไรตลอด 8,000 ปีที่ผ่านมา แต่ก็น่าเสียดายที่เขาก็ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นมาจนกว่าจะถึงเวลานั้น ซึ่งผมเดาว่าเขาจะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อย่าได้เป็นคนที่ถูกกลบฝังเป็นอันขาด ขณะนี้ผมได้แต่ประวิงเวลาให้มันเกิดขึ้นช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะหากปล่อยให้มันเกิดขึ้นตอนนี้ ดวงจิตที่คาดว่าจะถูกฝังกลบ น่าจะมีจำนวนมากมายมหาศาลถึง 90 ใน 100 ส่วนของประชากรทั้งหมดบนโลกในปัจจุบัน และเหตุการณ์นี้จะนับเป็นการสูญเสียทางจิตวิญญาณครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่กำเนิดโลกใบนี้ขึ้นมา และตอนนี้ฉันกำลังรอคอยคนคนหนึ่งที่จะมาช่วยบรรเทาความสูญเสียนี้ให้น้อยลง เขาคนนั้นคือใครเหรอครับ ผมถาม เขาคนนั้นคือมหาบุรุษที่ยิ่งใหญ่ เขาเป็นผู้ที่จะมาพร้อมกับคำประกาศประกาศสิทธิ์แห่งจักรวาล มาพร้อมกับบทบัญญัติที่เป็นแนวทางการมีชีวิตโลกยุคพลังงานใหม่ เขาจะเป็นคนพาทุกคนที่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดข้ามผ่านช่วงเวลาแห่งการชำระโลกครั้งใหญ่นี้ เขาจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในโลกยุคพลังงานใหม่ในอนาคต และเมื่อถึงเวลานั้นจะไม่ใช่แค่เขาเพียงคนเดียวที่เป็นคนนั้น ขอโทษนะครับ ผมเข้าใจเกือบทั้งหมด ยกเว้นประโยคสุดท้ายนี่แหละครับ ผมถาม ก็หมายความว่าเมื่อใครคนใดคนหนึ่งเห็นด้วยกับเขา คนคนนั้นก็จะกลายเป็นเขาไปโดยปริยายไงล่ะ แล้วเมื่อไหร่คนคนนั้นจะมาถึงล่ะครับ คุณจะได้เห็นเขาเมื่อเขามา ยกเว้นเขาจะไม่มา ทำไมคนบนโลกนี้ชอบพูดจาให้สับสนกันครับ คุณแค่พูดเล่นเป็นสำนวนใช่ไหมครับ ผมถาม ไม่นะครับ ผมพูดไปตามสิ่งที่มันกำลังเป็น ไม่ใช่แค่พูดเล่น พวกผมไม่พูดเพื่อสนุกปากกันแน่นอน เขาพูด แล้วมันหมายความว่าอย่างไรล่ะครับ กับที่ว่ายกเว้นเขาจะไม่มาน่ะ ก็หมายความตามที่พูดนั่นแหละครับ เพราะตอนนี้เขาคนนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะมาหรือไม่มาเลย อ้าวเหรอครับ ผมนึกว่ามีการวางแผนล่วงหน้าแล้ว อย่างที่พวกคุณชอบพูดกันซะอีก ทุกอย่างมีการวางแผน แต่ทุกแผนก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้หมด ยกเว้นจะไม่เปลี่ยนแผน เอาอีกแล้ว ผมไม่ถามต่อแล้วดีกว่า ไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่าคุณจงวางใจเถอะว่า คุณจะได้เห็นเขาอย่างแน่นอน เพราะมันอยู่ในแผนการ เขาสรุป แต่ตอนนี้หน้าที่ของคุณคือ ต้องทำให้ตัวเองมีคุณสมบัติของการเป็นประชากรแห่งดาวโลกทึงร่าให้สมบูรณ์ก่อน คุณยังระลึกได้อยู่ไหม ว่าจะต้องหายใจให้ลึกและยาวอยู่ตลอดเวลา เขาย้ำบทเรียน บางช่วงผมยังเผลออยู่ครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวลหากมีการเผลอเกิดขึ้น คุณอย่าใช้การบังคับเป็นอันขาด เพราะมันจะไม่เป็นธรรมชาติ ขอให้คุณตั้งใจให้มันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตก็พอครับ เพราะพฤติกรรมปกติของคุณก็คือ สิ่งใดที่คุณเห็นว่าสำคัญหรือมีความปรารถนา คุณจะคิดถึงมันและมักจะคิดถึงอยู่ตลอดเวลาด้วย สิ่งที่ต้องทำก็คือ คุณต้องบอกกับตัวเองทุกวัน สั่งการเข้าไปในดวงจิตของคุณทุกวันว่า การกำหนดหายใจที่ลึกและยาวนี้สำคัญและเป็นสิ่งที่คุณปรารถนา ความลับในกระบวนการนี้คือ ร่างกายของคุณมีกระบวนการอัตโนมัติต่างๆอยู่แล้ว เช่น การเต้นของหัวใจ การหายใจขณะที่นอนหลับ ซึ่งล้วนแต่เป็นการสั่งงานแบบอัตโนมัติของจิตใต้สำนึกทั้งสิ้น หลายคนที่เป็นนักจิตบำบัดได้ใช้มันเยียวยาอาการป่วยของคนไข้ของเขา ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องง่ายและจะกลายเป็นธรรมชาติเมื่อคุณสั่งให้มันทำงาน คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่า เวลาที่คุณกลัวหรือตื่นเต้น ทำไมหัวใจของคุณถึงเต้นแรงและหายใจถี่มากขึ้น เขาถาม ก็มันเป็นเรื่องธรรมชาตินี่ครับ ผมตอบ ใช่ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ที่ผมถามคือ คุณไม่สงสัยบ้างเลยหรือครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ไม่นี่ครับ พวกคุณมักจะไม่สงสัยในเรื่องที่ควรจะสงสัย ทั้งที่เป็นเรื่องของตัวเอง คุณกลับสงสัยแต่เรื่องที่อยู่ไกลตัว คุณรู้เรื่องของดวงดาวต่างๆ รู้เรื่องของดวงอาทิตย์ รู้เรื่องของจักรวาล แต่กลับไม่รู้เรื่องภายในของตัวเองเลย การที่ร่างกายของคุณเกิดการหายใจแรง และหัวใจสูบฉีดเลือดถี่ๆนั้น มันเป็นกระบวนการสั่งงานของจิตใต้สำนึกว่า ขณะนี้ร่างกายของคุณกำลังต้องการพลังอำนาจที่มีมากกว่าปกติ เพื่อใช้ในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่ปกตินั้นๆ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าปกติร่างกายของเรายังไม่มีพลังอำนาจมากพอ มันจึงสั่งการให้สร้างพลังอำนาจนั้นขึ้นมา พลังอำนาจที่จะเกิดขึ้นแบบชั่วคราวนี้ บางครั้งก็สูญเสียจนคนที่เป็นเจ้าของร่างยังต้องแปลกใจ ดังในตัวอย่างที่คุณอาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่า เวลาที่คนตกใจกลัวนั้น สามารถกระโดดได้ไกล วิ่งได้เร็ว ยกของได้หนักมากกว่าความสามารถในเวลาปกติหลายเท่านัก กุญแจสำคัญของกระบวนการนี้คือการหายใจ ถ้าเราเข้าใจกระบวนการเรื่องการสร้างพลังอำนาจ เราก็จะสามารถทำให้มันเกิดขึ้นก่อนที่จะต้องใช้มัน และยิ่งเราสามารถทำให้มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตลอดเวลาแล้วด้วยล่ะก็ การเพิ่มพลังอำนาจก็จะแข็งแกร่งมั่นคง จนมันกลายเป็นคุณสมบัติถาวรของเราไปเลย คุณอาจจะไม่รู้ว่าคนที่มีความสามารถพิเศษ หรือพวกที่คุณมักจะเรียกเขาว่าผู้วิเศษนั้น ล้วนแล้วแต่ต้องผ่านกระบวนการฝึกฝนด้วยวิธีนี้มาทั้งสิ้น เอาล่ะ ขอให้คุณทำตามวิธีนี้ต่อไปเรื่อยๆ อย่าได้หยุดหรือหลงลืมมันเลยแม้สักนาทีเดียว ทำเหมือนว่าสิ่งนี้คือแกนกลางของชีวิตคุณ ครับ ผมจะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ผมตอบ